น้องสะดุ้งนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาอยู่กันในช่วงแนะนำสมาชิกในบ้านนะครับ งูที่อาศัยอยู่ในน้ำเป็นหลักนะครับ บางทีก็จะสามารถขุดปล่องนะครับ จากโพรงนั้นนะครับ เพื่อขึ้นมานอนอาบแดดบนพื้นได้เช่นเดียวกันนะครับ สัตว์ทุกตัวมีความพิเศษในตัวมัน พฤติกรรม ลักษณะทางกายภาพ และถิ่นที่อยู่ ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับพวกมันและวิธีเลี้ยงได้ใน Exo Keeper อ้าว สวัสดีครับทุกคนนะครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับTentsukeในช่อง Exo Keeper นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาอยู่กันในช่วงแนะนำสมาชิกในบ้านนะครับ และวันนี้สมาชิกที่ผมแนะนำจะเป็นใครนะครับ เขาอยู่ในบ่อนี้แหละครับ งั้นเรามาติดตามดูกันดีกว่านะครับว่าสมาชิกคนนี้คือใคร และสำหรับน้องสมาชิกคนนี้นะครับ ผมก็ได้เคยนะครับ บอกใบ้นะครับ หรือว่าให้ทุกคนนะครับได้ทายกันภายในเพจ Exo Keeper ใน Facebook ของเรานะครับ ซึ่งใน โพสต์นั้นนะครับ ผมก็จะเอาหนังของสัตว์ตัวนึงนะครับ มาโชว์ให้ทุกคนดูแล้วก็ให้ทุกคนทายกันนะครับ และนี่นะครับก็คือเจ้าของหนังแผ่นนั้นนะครับ แต่ไม่ใช่หนังของเขาจริงๆนะครับ แต่เป็นคราบของเขาต่างหากนะครับ น้องก็คืองูงวงช้างนั่นเองนะครับ ที่อยู่ในบ่อด้านล่างนี้เลย ทุกคนคงสงสัยนะครับว่าเอ้ยน้ำน้อยแค่นี้นะครับจะเลี้ยงน้องตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วก็เห็นปลาที่อยู่ในนี้นะครับว่าเอ้ยน้องจะอยู่อาศัยยังไงน้ำแค่นี้นะครับแต่ความจริงแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้เลี้ยงน้องในน้ำแค่นี้นะครับ แต่น้ำนะครับก็เยอะมากเลยนะครับเกือบเต็มถังนะครับ เพราะว่าที่ทุกคนได้เห็นไปตั้งแต่ตอนเริ่มคลิปแล้วนะครับ ว่าผมกำลังหยิบของเก็บนู่นเก็บนี่นะครับ เพราะว่าจะทำความสะอาดถังให้เขาเนื่องจากฝนตกหนักมากเลยนะครับทำให้ตะกอนนะครับที่อยู่บนหลังคานะครับร่วงลงมาทำให้เกิดเป็นคราบสกปรกนะครับภายในบ่อของเขานะครับ แล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาให้ข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับตัวน้องนะครับ แล้วก็มาทำความสะอาดอ่างนี้กันนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นหน้าตาของน้องงูงวงช้างนะครับ ที่ผมจะพาทุกคนมารู้จักภายในวันนี้นะครับ โดยน้องงูงวงช้างนะครับ ทุกคนน่าจะเคยเห็นกันมาผ่านตาแล้วนะครับ ผ่านคลิปเก่าของผมคลิปหนึ่งนะครับ ก็คือคลิปที่ผมไปตามหาปลาบู่ลำธารออริแกนนั่นเองนะครับ แล้วก็บังเอิญเจอกับน้องงูงวงช้าง แล้วผมก็ได้สัญญากับทุกคนไว้ว่า ผมจะ นำงูงวงช้างนะครับ มาเลี้ยงแล้วก็มาให้ข้อมูลวิธีเลี้ยงให้กับทุกคนได้รู้กันนะครับ และวันนี้นะครับนี่น้องตัวเล็กของเรานะครับ ก็คือน้องกระสอบนั่นเองนะครับ ก็จะมาเป็น น้องสะดุ้งนะครับ เพราะว่าน้องงูงวงช้างนะครับจะมีความอ่อนไหวบริเวณส่วนหัวมากเลยนะครับ ก็จะมาให้ข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับตัวน้องกัน โอเคมาเดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับข้อมูลน้องกันดีกว่านะครับ และ น้องงูงวงช้างนะครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับ ก็จะเป็นงูที่อาศัยอยู่ในน้ำเป็นหลักนะครับ และนี่นะครับก็เป็นน้องกระสอบน้องกระบุงนะครับ ไม่ใช่น้องกระสอบตัวเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าน้องกระสอบเขากำลังตื่นนะครับ ก็เลยไม่สามารถอุ้มไว้ได้นะครับ ผมก็เลยต้องใช้ แม่สาวตัวอวบอ้วนคนนี้นะครับ ขึ้นมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับทุกคนแทนนะครับ โอ้นี่ก็เหมือนจะอยู่ไม่สุขเช่นเดียวกันนะครับ และชื่อสามัญนะครับของงูงวงช้างนะครับ ก็จะมีชื่อว่านะครับ Javan Vast Snake นะครับ หรือว่า Elephant trunk snake นะครับ และยังมีอีกชื่อหนึ่งที่มีชื่อว่า Javan Fire Snake นั่นเองนะครับ และชื่อวิทยาศาสตร์ของน้องเขานะครับ จะมีชื่อว่า Acrochodus นะครับ javanicus นะครับ ซึ่งน้องนะครับก็จะมีญาติอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าภายในประเทศไทยของเขาอีกตัวหนึ่งก็คืองูผ้าคีริ้วนั่นเองนะครับ ก็คือ Javan Acrochodus granula นั่นเองนะครับ ซึ่ง ในคลิปถัดๆไปนะครับ ผมก็อาจจะออกทริปเพื่อตามหานะครับ น้องงูผ้าคีริ้วเพื่อให้ทุกคนนะครับได้รู้ถึงความเป็นอยู่หรือว่าการอยู่อาศัยในถิ่นที่อยู่ตามธรรมชาติให้ทุกคนได้ดูกันในช่วงของ Wild to Fair Den นะครับ โดยแหล่งอาศัยที่เรามักจะพบเขานะครับ ก็คือแหล่งน้ำนะครับ แทบทุกภาคของประเทศไทยเลยนะครับ หรือจะเป็นตามร่องสวนนะครับ ในพื้นที่ที่มีร่องสวนที่เป็นน้ำผ่านทั้งหมดนะครับ เขาก็จะ อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นมากนะครับ เพราะว่าเขาจะเป็นงูนะครับที่ชอบน้ำนิ่งนะครับ หรือบางทีเราก็จะไปเจอเขาในแหล่งน้ำไหลได้เช่นเดียวกันเลยนะครับ และในประเทศอื่นๆนะครับ ที่เราสามารถพบเขาได้อีกก็อาจจะเป็นประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซียนะครับ กัมพูชานะครับ หรือยาวไปจนถึงใกล้ออสเตรเลียนะครับ แต่ในออสเตรเลียจะเป็นอีกหนึ่งชนิดหนึ่งนะครับ และจากลักษณะโดยรวมของเขานะครับ อย่างที่เห็นนะครับ เขาก็จะ เป็นงูน้ำนะครับที่มีความอ้วนป้อมนะครับ แล้วก็มีผิวหนังที่ย่นมากนะครับ หน้าเขานะครับก็จะมี หัวนะครับเหมือนกับกบนะครับ มีตาที่ไม่มีเปลือกตานะครับ เพราะว่าเขาอาศัยอยู่ในน้ำเป็นหลักนะครับ ลำตัวนะครับก็จะมีสีน้ำตาลดำนะครับ แล้วก็ใต้ท้องก็จะออกสีออกเหลืองนวลๆนะครับ โดยตัวผู้นะครับ เมื่อโตเต็มที่จะมีขนาดประมาณ 1.5 เมตรนะครับ หรือว่าเมตรครึ่งนั่นเอง และตัวเมียนะครับก็จะมีขนาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ประมาณ2เมตร40 เซนนะครับ และความพิเศษนะครับของ งูน้ำทั้งหมดนะครับ หรือว่าน้องงูงวงช้างนะครับ ก็จะอยู่ที่ผิวหนังของเขาที่ผมให้ทุกคนได้ทายไปกันไปนะครับ โดยผิวหนังของงูนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 ประเภทนะครับ โดยผิวหนังประเภทของเขานะครับ ก็เป็นชนิดพิเศษที่ใช้ในน้ำโดยเฉพาะนะครับ และมีความสำคัญในการดำเนินชีวิตของเขามากนะครับ โดยผิวหนังนี้นะครับ ก็จะมีชื่อว่า granular scale นั่นเองครับ โดยผิวหนังนี้นะครับ ก็จะมีรูปร่างนะครับที่เหมือนกับเปลือกของขนุนเลยนะครับ คือเป็นหนามเล็กๆ เป็นเดือยโผล่ขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นเดือยที่มากมายมากเลยนะครับ โดยประโยชน์ของเดือยนี้นะครับ ก็จะเป็นการใช้ในการยึดเกาะกับรากไม้ขอนไม้หรือว่าสิ่งต่างๆที่อยู่ใต้น้ำเพื่อใช้ในการต้านกระแสน้ำที่แรงๆนะครับ และยังใช้นะครับเป็นของที่ยึดจับเหยื่อนะครับ เพราะว่าปลาที่เขาจะชอบมากเลยนะครับ ก็คือปลาดุกนะครับ ซึ่งปลาดุกนะครับจะมีลำตัวที่ลื่น แล้วก็เต็มไปด้วยเมือกนะครับ แต่ด้วยเกล็ดชนิดกานูล่านี้นะครับ ก็จะเป็นตะขอแหลมๆแบบนี้ก็จะใช้ในการยึดแล้วก็รัดปลาดุกนะครับ ได้แน่นมากแล้วก็ไม่สามารถดิ้นหลุดไปได้นั่นเองนะครับ และเกร็ดความรู้เพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ เกล็ดอีก 2 ชนิดนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเกล็ดแบบเรียบนะครับ หรือว่า smooth scale ก็จะพบเห็นได้ในงูหลายชนิดอย่างเช่นงูเห่าเป็นต้นเลยนะครับ และเกล็ดอีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเกล็ดแบบสันนะครับ หรือว่า scale scale นะครับ อย่างที่เห็นได้ชัดก็คืองูหางแห้มกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันถึงพฤติกรรมของน้องงูงวงช้างกันต่อครับ โดยพฤติกรรมส่วนใหญ่ของน้องงูงวงช้างเขานะครับ ก็จะเป็นการนอนอยู่นิ่งๆนะครับ ไม่ขยับเขยื้อนเลยนะครับ อยู่ใต้ผืนน้ำนั่นเองนะครับ หรือบางทีนะครับเขาก็จะใช้เกล็ดลำตัวของเขานะครับ ในการขุดโพรงนะครับ ริมตลิ่งนะครับ เพื่อเข้าไปหลบอาศัยนะครับ หรือว่าใช้เป็นจุดในการ เฝ้าโจมตีเหยื่อของเขานะครับ บางทีก็จะสามารถขุดปล่องนะครับ จากโพรงนั้นนะครับ เพื่อขึ้นมานอนอาบแดดบนพื้นได้เช่นเดียวกันนะครับ และ พฤติกรรมของเขานี้นะครับ ก็จะ มีความเกี่ยวข้องกับตำนานนะครับ โดยมีความเกี่ยวข้องกับตำนานยังไงนะครับ เพราะว่านะครับเมื่อมีบางสิ่งบางอย่างนะครับ หรือว่าเราเองนะครับเข้าไปเตะหรือว่าไปเกี่ยวโดนตัวน้องเขานะครับ ในขณะที่เดินอยู่ในน้ำหรือว่าว่ายน้ำอยู่เขานะครับจะตกใจแล้วก็ใช้ลำตัวนะครับ รัดนะครับไปที่ขาหรือว่าส่วนที่ไปโดนกับตัวเขานะครับ ทันทีนะครับ แล้วก็พยายามจะฉุดรั้งนะครับ เพื่อ ให้สิ่งที่ไปโดนเขานะครับอยู่กับที่นะครับ และจากที่ผมได้บอกนะครับ ลักษณะของเกล็ดเขาไปนะครับ เกล็ดกานูล่านี้นะครับ ขนาดปลาดุกนะครับ ที่มีตัวที่ลื่นมากนะครับ ก็ยังดิ้นไม่หลุดนะครับ และลองนึกนะครับว่าถ้าเป็นขาของมนุษย์เรานะครับ ก็คงไม่สามารถดิ้นหลุดไปได้ง่าย ๆ เช่นเดียวกันนะครับ หลายต่อหลายครั้งนะครับ ที่มีคนนะครับลงไปเล่นน้ำแล้วก็ถูกบางสิ่งบางอย่างนะครับรัดขาแล้วก็ฉุดลงไปใน ผืนน้ำเบื้องล่างนะครับ และการเอามือลงไปแกะออกนะครับ ก็รู้สึกเหมือนเกล็ดงูหรือว่ารู้สึกเหมือนมีความสากและเป็นเมือกนะครับ เหมือนกับตัวของปลา แล้วก็กลายเป็นตำนานเล่าขานนะครับ เกี่ยวกับพรายน้ำฉุดกระชากมนุษย์ลงไปใต้น้ำนั่นเองนะครับ แต่ที่ไหนได้นะครับก็มีการอ้างอิงแล้วนะครับ ว่าอาจจะเป็นเจ้าน้องงูงวงช้างนี่เองนะครับ ที่เป็นคนสร้างตำนานผีพายขึ้นมานั่นเองนะครับ โดยมีชาวบ้านคนหนึ่งนะครับ ได้ให้ข้อมูลนะครับ ว่าเขานะครับได้ลงไปหาปลานะครับในแหล่งน้ำและได้ถูกบางสิ่งบางอย่างนะครับ ฉุดขาเมื่อเขายกขาขึ้นมาและกระชากมันออกนะครับ ก็เป็นงูงวงช้างที่ตัวเล็กกว่านี้มากเลยนะครับ ก็สามารถฉุดผู้ใหญ่คนหนึ่งได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากเลยนะครับ ถ้างูตัวขนาดเท่าที่ผมอุ้มอยู่นี่นะครับ ฉุดคนขึ้นมานะครับ คง เป็นไปได้ยากมากเลยนะครับ ที่จะดิ้นให้หลุดแล้วก็รอดชีวิตจาก บริเวณนั้นได้เลยครับ และอีกหนึ่งข้อมูลของน้องเขานะครับ คือน้องงูงวงช้างนะครับ เขาจะออกลูกเป็นตัวนะครับ เป็นตัวในที่นี้ก็ในต่อ1ครั้งนะครับ ก็จะมีจำนวนประมาณ 25 ตัวนะครับ จนถึง 30 ตัวเป็นต้นเลยนะครับ และในปัจจุบันนะครับ งูงวงช้างของเรานะครับ ก็หาพบได้ยากแล้วนะครับ ในพื้นที่ที่เป็นธรรมชาตินะครับ ส่วนมากนะครับก็จะพบในบริเวณร่องสวนนะครับ เป็นซะส่วนใหญ่นะครับ โดยข้อมูลของน้องงูงวงช้างนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ และในครั้งถัดไปนะครับ ผมก็อาจจะมีแผนการนะครับ ที่จะสร้างบ้านใหม่ให้กับน้องกระบุงกระสอบนะครับ ที่มีความสวยงามมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่อยากรับชมนะครับ ก็สามารถรับชมได้ที่ช่อง Exo keeper ได้เลยนะครับ และ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆของช่องของผมนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมTentsukeจากช่อง Exo keeper นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เพราะว่าผมจะต้องล้างบ้านนี้นะครับ ให้กับน้องกระบุงกระสอบแล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับ